มนุษย์เป็นโลกใบแรก งงไหม มนุษย์เป็นโลกใบแรกคืออาดัมมา อาดัมมาแปลว่าดินค่ะนะอาจชื่ออาจจะงงๆหน่อยอย่าอย่าอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวพี่เจนจะลงลึกรายละเอียดเข้าไปอีกนะคะโอเคใครเป็นผู้นะนี่เป็นคำถามใช่ไหมใครเป็นผู้ครอบครองโลกใบนี้ค่ะ น้องเฟซรู้ไหมใครเป็นผู้ครอบครองโลกใบนี้
มนุษย์มนุษย์เป็นผู้ครอบครอง
ถูกต้องค่ะมนุษย์เป็นผู้ครอบครองโลกค่ะโลกคือโลกอันกลมๆโลกคือดินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเรียกว่าโลกกลมๆนะคะคำตอบก็คือมนุษย์ค่ะแล้วใครเป็นผู้ครอบครองท้องฟ้า นั่นน่าคิดไหมล่ะใครเป็นผู้ครอบครองท้องฟ้าคะคำตอบก็คือสัตว์มีปีกค่ะ สัตว์มีปีกครอบครองท้องฟ้าค่ะ เหมือนสัตว์บก สัตว์บกก็สัตว์บกครอบครองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมีผู้ปกครองอยู่แล้วค่ะนะโอเคคุณรู้ไหมว่าผู้ปกครองทั้งหลายไม่ว่าสัตว์บกหรือว่าสัตว์น้ำหรือสัตว์ในอากาศที่ เราเห็นทุกวันนี้ใช่ไหมมีผู้ปกครองค่ะแล้วผู้ปกครองนั้นเป็นใครคะทราบไหม ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก ไปดูซิว่าใครเป็นผู้ปกครอง แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเราตามอย่างเราเพื่อให้เขาครอบครองป่าในทะเลนกในอากาศสัตว์ใช้งานสัตว์ป่าทั้งปวงและสัตว์มีที่เลื้อยคลานคำตอบก็คือ มนุษย์ค่ะเพราะพระเจ้าทรงมอบให้มนุษย์เป็นผู้ครอบครองค่ะและเป็นผู้ปกครองด้วยมนุษย์เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างที่เก่าแก่ที่สุดค่ะพี่น้องมีหลักฐานในพระคัมภีร์บอกด้วยนะถึงแม้ว่าทูตสวรรค์เขาถูกสร้างมาก่อนมนุษย์ แต่มนุษย์ เกิดก่อนหรือถูกสร้างก่อนทูตสวรรค์ งงไหมล่ะ งงไหม เราไปดูพระคัมภีร์กันนะแล้วแล้วจะไม่งงแล้วจะไม่งงโอเคน้องเฟสอ่านอิสยาห์ บทที่สี่สิบห้า ข้อสิบแปดค่ะ
องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงปั้นแต่งและสร้างโลก ทรงสถาปนามันไว้ พระองค์ไม่ได้ทรงสร้างให้มันเป็นที่เวิ้งว้างว่างเปล่า แต่ทรงสร้างโลกให้เป็นที่อยู่อาศัย พระองค์ตรัสว่าเราคือพระยาเวห์และไม่มีพระเจ้าอื่นใด เอเมนค่ะ
พระองค์อะไรทรงปั้นโลกใช่ไหมพระองค์ทรงอะไรโลกก็คือดินพระองค์ทรงปั้นดินคืออะไรอาดัมะอาดัมะแปลว่าภาษาดั้งเดิมแปลว่าดินก็ได้หรือว่าสีแดงก็ได้หรือดินสีแดงนะคะภาษาดั้งเดิมนะคะคือดินเป็นภาษาฮีบรูค่ะพระองค์ทรงอะไรเนรมิตดินก้อนใหญ่ๆก็เรียกกันอีกทีก็คือโลกค่ะโลกค่ะนะที่เราเรียกกันว่าโลกโลกโลกนะคะมนุษย์ถูกปั้นมาจากดินก็เรียกว่าอาดัมะอาดัมะนะคะมนุษย์ถูกสร้างมาจากดินนะคะและดิน เป็นอะไรก้อนแรกที่พระเจ้าทรงเนรมิตขึ้นเรียกว่าโลกค่ะนั่นแหละเป็นเหตุว่ามนุษย์เป็นของเก่าแก่ที่ถูกสร้างมาก่อนเอกตอนแรกถูกสร้างมาก่อนเป็นดินอยู่มนุษย์ยังไม่ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพราะว่าอะไรยังเป็นดินอยู่ค่ะและดินนั้นมันเกิดมาก่อนและดินนั้นถูกสร้างมาก่อนที่ สรรพสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นที่พระเจ้าสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นดินนี้ยังเกิดก่อนมีมาก่อนทูตสวรรค์ค่ะถึงแม้ในพระคัมภีร์กล่าวว่าทูตสวรรค์ถูกสร้างมาก่อนมนุษย์จริงแล้วก็ไม่จริงจริงก็คือเขา ถูกสร้างมาก่อนแต่มนุษย์มีมาก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นมนุษย์สมบูรณ์ไงยังเป็นดินอยู่ยังเป็นดินอยู่เรียกว่าโลกค่ะนะพี่น้องไปอ่านเอาเองปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบหกนะคะโอเคปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบพี่เจนพาไปอ่านนะคะ ฉบับคิงเจมส์พระเจ้าตรัสว่าจงให้น้ำอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ที่มีชีวิต แหวกว่ายไปมาและให้มีนกบินไปมาพื้น อาฟ้าอากาศเหนือแผ่นดินโลกนะคะดินนะถูกสร้างมาก่อน สรรพสิ่งทั้งมวลค่ะน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสองค่ะเชิญค่ะ
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์และโลก ขณะนั้นโลกยังไม่มีรูปทรงและว่างเปล่า ความมืดปกคลุมอยู่เหนือพื้นผิวของห้วงน้ำ และวิญญาณของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวอยู่เหนือน้ำนั้น เอเมนค่ะ
ดินถูกสร้างมาก่อนค่ะสรรพสิ่งทั้งปวงที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นนะคะอันนี้คือหลักฐานค่ะอยู่ในปฐมกาลนะพระองค์ทรงสร้างดินก่อนนะคะและมนุษย์จึงเป็นสิ่งแรกที่ถูกสร้างขึ้นคือจากดินคือโลกค่ะเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงมอบโลกค่ะนะเป็นเหตุที่ว่าพระเจ้ามอบ มอบโลกค่ะพระเจ้ามอบโลกค่ะโลกให้กับมนุษย์เป็นเจ้า ครอบครองโลกค่ะ นี่แหละเป็นเหตุและปกครองโลกค่ะนะ ครั้งหนึ่งที่โลกถูกพิพากษาเหตุว่าเจ้าลูซิเฟอร์กบฏต่อพระเจ้าค่ะครั้งหนึ่งคือโลกใบเก่าโลกอันดั้งเดิมนะคะถูกพิพากษา ไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคแต่โลกนั้นเกิดมาก่อนค่ะมีมาก่อนเพราะว่าอันดับแรกพระเจ้าทรงสร้างโลกก่อนคือดินก่อนดินก้อนใหญ่ๆก่อนนะคะโอเคการพิพากษา ครั้งนั้นเป็นเหตุให้ทูตสวรรค์ชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองมีผลกระทบต่ออาดัมมาอาดัมมาก็คือโลกค่ะนะซึ่ง แน่นอนค่ะพระเจ้าผู้เป็นความรักพระองค์ทรงฟื้นฟูโลกขึ้นมาใหม่และอัปเกรดใหม่ค่ะพระองค์ทรงอัปเกรดใหม่ในยุคของเราค่ะน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกอีกครั้งค่ะ
แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเราตามอย่างเรา เพื่อให้เขาครอบครองปลาในทะเลนกในอากาศสัตว์ใช้งานสัตว์ป่าทั้งมวลทั้งปวง และสัตว์ที่เลื้อยคลานเอเมนค่ะ
เพราะภาษาดั้งเดิมก็คือภาษาดั้งเดิมมันแปลมาหลายรอบแล้วนะเป็นรุ่นสู่รุ่นนะคะภาษาฮีบรูที่พระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างอาดัมมา อาดัมมานะอาดัมมานะซึ่งแปลว่าโลกค่ะคือมนุษย์ที่ทำมาจากดินค่ะ มาจากดินค่ะมนุษย์ถูกเรียกว่าอาดัมนะเป็นเหตุที่ว่าพระองค์ทรงเรียกว่าอาดัมซึ่งแปลว่าดินค่ะและดินในบริบทนี้แปลว่าโลกค่ะ นะอ่าปฐมกาลบทที่ห้าข้อ สองค่ะอ่านว่า พี่เจนอ่านคิงเจมส์นะคะพระองค์ทรงสร้างให้เป็นผู้ชายและผู้หญิงและทรงอวยพรเขาแก่เขาและทรงเรียกชื่อเขาทั้งสองว่าอาดัม ชัดไหม อยู่ในพระธรรมคิงเจมส์ นะบทที่ห้าข้อสองพระองค์เรียกเขาทั้งสองว่าอาดัม อาดัมก็คืออาดัมะอาดัมะก็แปลว่าดิน แล้วดินก็แปลว่าโลกค่ะคือดินก้อนใหญ่ๆคือโลกค่ะอาดัมะอาดัมะคือดินค่ะและภาษาดั้งเดิมอันเก่าดินตรงนี้อ่าแปลอีกอันนึงคือสีแดงก็ได้ค่ะนะพี่พี่น้องไม่เชื่อก็ไป search Google ดูก็ได้หรือไปดูประวัติศาสตร์ได้เลยค่ะค่ะอาดัมะอาดัมะพระเจ้าเรียกทั้งสองว่าอาดัมคืออาดัมะ ในวันที่เขาถูกสร้างขึ้นค่ะนะน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่สองข้อเจ็ดค่ะ
แล้วพระเจ้าพระยาเวห์ทรงปั้นมนุษย์จากธุลีดิน และทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขา มนุษย์จึงมีชีวิตเอเมน
เอเมน พระเจ้าทำไม ปั้นดิน ปั้นอาดัมมา ปั้นขึ้นมาจากดินนะคะ ก่อนหน้านั้นมนุษย์ยังไม่ถูกสร้างและยังเป็นดินอยู่คืออาดัมมาแปลว่า earth earth หรือว่าโลก หรือว่าสีแดง หรือว่าแดง เรียกว่าแดงก็ได้นะ earth นะ โลก หรือว่าแดง ยังไม่มีลมหายใจค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีลมหายใจเป็นดินอยู่ค่ะ มนุษย์ยังเป็นดิน <laughs> ยังไม่มีลมหายใจค่ะ ยังไม่มีชีวิต ยังไม่มีจิตวิญญาณของพระเจ้าค่ะ นะ พระเจ้าทรงอัปเกรดอาดัมมาหรือว่าดินขึ้นนะมาแล้วอะไร พระองค์ทรงปั้นค่ะ ปั้นแบบไหน ปั้นมีลักษณะมีหูมีตา มีลักษณะเหมือนเรา พระองค์ปั้นดินแล้วนะ มีลักษณะเป็นเหมือนเราแล้วนะ ตรงนี้นะ ทรงอะไรละบายลมปราณค่ะ คือลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขาและมนุษย์ดินจึงเกิดเป็นจิตวิญญาณ มีชีวิตอยู่เริ่มดิ้นได้ละดิ้นได้แล้วค่ะ ตอนแรกเป็นดินอยู่ค่ะ ไม่ได้อ่า ตอนแรกเป็นดินอยู่ค่ะ ดิ้นก็ยังไม่ได้นะ ตอนแรกเป็นดิน ดินตรงนี้ว่าคืออีกความหมายคือโลกค่ะ โลกค่ะ เพราะยังเป็นอาดัมมาอยู่ค่ะ คือเป็นธุลีดินนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากอาดัมนะ หลังจากถูกอัปเกรดขึ้นมาจากดิน กลายเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตและก็มีจิตวิญญาณค่ะ และก็จากดิน หรือว่าจากอาดัมมานะ มนุษย์ถูกอัปเกรดมาจากอาดัมมาหรือว่าดิน หรือเรียกอีกคำว่าโลกค่ะ ถูกยกระดับขึ้นมา ย้ายเข้ามาอยู่ในอะไร อาณาจักร ค่ะ อาณาจักรที่มีชีวิตและมีวิญญาณ คือสูงขึ้นจากเดิม คือสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะพี่น้อง คือเป็นมนุษย์ค่ะ จากดินมาเป็นมนุษย์ จากก้อนดินหรือว่าโลกมาเป็นมนุษย์ค่ะ แล้วอัปเกรดขึ้นมาปกครองและครอบครองโลกค่ะ นะ และสรรพสิ่งที่มีชีวิตและอาดัมเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับสัตว์ทุกตัวทุกตัวค่ะ นะ ที่พระเจ้าทรงสร้างนะ สัตว์ทุกตัว พระเจ้าก็จะนำมาให้อาดัมค่ะ เป็นผู้ตั้งชื่อให้ พี่น้องเคยคิดว่าทำไมพระเจ้าให้อาดัมมีสิทธิตั้งชื่อสัตว์ทุกตัวทุกตัวพระเจ้าไม่ตั้ง พระเจ้าให้เกียรติค่ะ ในสิ่งพระองค์ทรงสร้าง พระองค์ให้เกียรติอาดัมในฐานะเป็นผู้ปกครองโลกค่ะ นะพระเจ้าให้เกียรติอาดัมในการตั้งชื่อหรือว่าอาดัมมีสิทธิที่จะตั้งชื่อให้สัตว์ทั้งหลายที่พระเจ้าทรงสร้างค่ะนะและสัตว์ทุกตัวที่พระเจ้าทรงสร้างพระองค์จะนำมาให้อาดัมตั้งชื่อให้เพราะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของอาดัมนั่นเองค่ะตามเจตนารมณ์ของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มสร้างโลกค่ะพระเจ้าทรงให้เกียรติอาดัมมากๆในฐานะที่อาดัมเป็นอะไรกษัตริย์ปกครองโลกค่ะตอนนั้นความบาปยังไม่เข้ามานะอาดัมกับพระเจ้าอย่างนี้นะ เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะอาดัมอยู่ในการทรงสถิตอาดัมอยู่ในพระสิริของพระเจ้านะแบบแบบพระสิริของพระเจ้าเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ปกคลุมกายของอาดัมเลยค่ะนะอาดัมไม่ได้นุ่งผ้าแต่เสื้อผ้าของอาดัมคือพระสิริของพระเจ้าค่ะเขาถูกปกคลุมค่ะด้วยพระสิริของพระเจ้านั่นเองน้องคิดว่าอาดัมมีฤทธิ์อำนาจมากแค่ไหนอาดัมมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหนพระสิริของพระเจ้าควบปกคลุมเขาหมดและเขาอยู่ในพระองค์ตลอดเวลาคือเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์นะคะน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่หนึ่งค่ะข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบแปดค่ะเชิญค่ะ
แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเรา ตามอย่างเรา เพื่อให้เขาครอบครองปลาในทะเล นกในอากาศ สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่าทั้งปวง และสัตว์ที่เลื้อยคลาน ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ตามพระฉายของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างพวกเขาขึ้น พระองค์ทรงสร้างทั้งผู้ชายและผู้หญิง เอเมนค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นบนโลกใบนี้มนุษย์เป็นคนตั้งชื่อให้ค่ะนะมนุษย์ที่เคยเป็นดินหรืออาดัมะนะคะมาก่อนจะถูกยกระดับขึ้นมาอยู่ในอาณาจักรของโลกฝ่ายวิญญาณคือของพระเจ้าค่ะ และถูกยกระดับขึ้นมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าคือสวนเอเดนค่ะและสวนเอเดนก็เป็นบัลลังก์ของอาดัมนั่นเองค่ะกษัตริย์ก็ต้องมีบัลลังก์ปกครองและครอบครองบัลลังก์ของอาดัมก็คือสวนเอเดนนั่นเองค่ะนะเพราะอาดัมเป็นกษัตริย์ปกครองโลกณเวลานั้นก่อนที่จะสูญเสียสิทธิอำนาจในการปกครองให้กับเจ้าลูซิเฟอร์ค่ะนะหรือว่าซาตานนะคะมนุษย์อาดัมจึงมีฤทธิ์อำนาจในโลกและอะไรจักรวาล จักรวาลด้วยไม่ใช่เพราะโลกอย่างเดียวและในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามนะแต่อาดัมยังมีขีดจำกัดเพราะยังมีกายที่เป็นเรือนดินอยู่ นะ มนุษย์จะสมบูรณ์ต่อเมื่อวิญญาณและร่างกายจะมารวมกันเป็นหนึ่งสักวันหนึ่งนะพี่น้องสักวันหนึ่งจะเกิดขึ้นในวันนั้น นะในวันนั้นพระเจ้าจะให้ผู้ที่ตายก่อนล่วงหน้าในสมัยก่อนหน้าพระเยซูคริสต์คนกลุ่มนี้จะถูกฟื้นขึ้นมาก่อน แล้วไปเจอพระองค์ในหมู่เมฆหมายความว่าวิญญาณกับร่างกายจะ become unite จะเป็นหนึ่งเดียวกันจะมารวมกันสักวันหนึ่ง มนุษย์จะสมบูรณ์ค่ะตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์พี่เจนก็ยังมีร่างกายที่เป็นธุลีดินอยู่เป็นโลกอยู่หรือเป็นดินอยู่ นะมันยังไม่ถึงเวลาสักวันหนึ่งค่ะเราจะได้ร่างกายใหม่ที่พระเจ้าประทานให้เป็นกายนิรันดร์ค่ะนะโอเคถ้ามนุษย์ตายใช่ไหมลมหายใจแห่งชีวิตก็จะกลับไปคืนสู่พระเจ้าผู้ให้มาค่ะ นะคะเดี๋ยวพาไปอ่าน พระธรรมอ่า พระธรรมปัญญาจารย์ค่ะบทที่สิบสอง ข้อเจ็ดค่ะเมื่อนั้นธุลีดินจะกลับคืนสู่แผ่นดินที่มันจากมาและจิตวิญญาณกลับคืนสู่พระเจ้า ผู้ประทานให้ค่ะ วิญญาณจะกลับคืนสู่พระเจ้านะคะวิญญาณของมนุษย์หลังจากตายจะไปอยู่ที่ นรกชั่วคราวหรือเรียกกันอีกว่าแดนคนตายค่ะอันนี้คือมนุษย์ที่ไม่รับเชื่อพระเจ้านะหรือว่าไม่ใช่ผู้เชื่อจิตวิญญาณของผู้ที่ไม่เชื่อจะไปอยู่แดนมรณาหรือแดนคนตายหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านรกชั่วคราวสำหรับผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ตายแล้วก็จะไปอยู่ในสวรรค์พาราไดซ์ค่ะรอรอวันพิพากษาใหญ่สีขาวนะคะเพราะว่าพระเจ้าจะให้อะไรฟ้าใหม่สวรรค์ใหม่โลกใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เอี่ยมหมดค่ะแต่ต้องรอให้ยุคพันปีสิ้นสุดลงก่อนนะคะตรงนี้นะคะโอเคร่างกายจะกลับคืนสู่ธุลีดินที่จากมานะหลังจากที่เราทุกคนตายแล้วนะคะตอนที่มนุษย์อาดัมยังไม่ ล้มในความบาปเขาก็มีความสามารถที่จะเข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าและมีสิทธิอำนาจปกครองค่ะปกครองณบริบทนี้หมายถึงความรับผิดชอบในการดูแลและรักษานั่นเองเหมือนที่พระเจ้าให้อาดัมดูแลรักษาสวนนั่นแหละคือการปกครองและครอบครองค่ะและเขาก็ปกครองแกเล็กซี่ด้วยค่ะแกเล็กซี่รวมถึงจักรวาลด้วยค่ะในสวรรค์ชั้นสองชั้นสามชั้นที่หนึ่งเขาเข้าได้นะเพราะอะไรเขามีสิทธิพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจให้กับเขาอย่าลืมว่าตอนนั้นอาดัมถูก ถูกปกคลุมด้วยพระสิริล้วนๆเลยค่ะนะเพราะอะไรในเย็นๆค่ะทุกเย็นพระเจ้าพระเยโฮวาจะเสด็จมาเยี่ยมอาดัมทุกเย็นทุกเย็นนะคะทุกวันนะคะเรียกว่าเป็นเกอกันก็ได้เป็นมิตรกันก็ได้เป็นสหายกันก็ว่าได้ค่ะอาดัมกับพระเจ้ามีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นและสนิทสนมมากๆค่ะเมื่อก่อนพระเจ้ามีความต้องการอยากจะสามัคคีธรรมร่วมกับมนุษย์ค่ะ พระองค์เสด็จมาหาอาดัมทุกเย็นทุกเย็นทุกวันนะคะตรงกันข้ามในยุคของเราค่ะยุคของเรานะตัวเราต้องการแสวงหาพระเจ้าทุกวันทุกวันอยากเจอพระเจ้าอยากร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ทุกวันนะคะในยุคของเรานะตรงกันข้ามในยุคสมัยนั้นพระเจ้าเสียเองอยากจะมาสามัคคีธรรมกับมนุษย์พระเจ้าเสียเองอยากมาเจอมนุษย์ทุกวันทุกวันมันกลับอะไรตลปัด กลับกันตอนนี้เราอยากสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอยากเจอพระเจ้านะตรงนี้เหมือนกับที่พระองค์มาหาอาดัมทุกวันทุกวันในสมัยอาดัมยังไม่ทำบาปนะตอนนั้นยังไม่ทำบาป ตัวพระเจ้าเองใช่ไหมจิตจ่อก็ใจของพระองค์ก็จดจ่อจดจ่ออยู่ที่มนุษย์อาดัมนั่นเองนะคะเสด็จมาหาอาดัมทุกเย็นทุกเย็นอาดัมเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณและวิญญาณ เขาไม่ได้เป็นอาดัมะหรือดินธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปค่ะเขา transform ค่ะนะคะและอาดัมมีสิทธิ์อำนาจปกครองในฟ้าอากาศในน้ำในจักรวาลและสวรรค์ทั้งสามค่ะคือกาแล็กซี่ด้วยค่ะนะซาตานเห็นโอกาสที่อะไรจะกลับไปยึดครองตำแหน่งของมันค่ะที่มันเคยมีมาก่อนที่มันเคยครอบครองมาก่อนที่พระเจ้า เหวี่ยงมันค่ะเหวี่ยงมันมายังโลกนะและเขาเคยนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นมาก่อนค่ะมันเลยเห็นโอกาสและหาโอกาสที่จะกลับไปครอบครองมันถึงล่อลวงอาดัมค่ะ นะสุดท้ายมันก็ทำสำเร็จเพราะซาตานเขาเคยอะไรเป็นถึงโอรสแห่งรุ่งอรุณค่ะนั่นตำแหน่งสูงมากในฟ้าสวรรค์นะคะเป็นโอกาสของเจ้าซาตานที่จะเข้ามา อาล่อลวงอาดัมค่ะเพื่อจะเอาสิทธิอำนาจนั้นคืนกลับไปนะเพราะซาตานมันเคยมันอะไรมันเจ้าเล่ห์มันไม่ได้สนใจว่าอาดัมไม่ได้สนใจอาดัมที่มันสนใจที่สิ่งที่อาดัมมีคือสิทธิอำนาจในการปกครองนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในมืออาดัมคือกษัตริย์ปกครองโลกนะในบริบทนี้มันรวมถึงหมายถึงกาแล็กซี่ด้วยหมายถึงจักรวาลด้วยค่ะ The world เลยค่ะ ไม่ใช่ธรรมดาตำแหน่งสูงมากค่ะและอำนาจที่ว่านี้อยู่ในอะไรอาณาจักรฝ่ายวิญญาณกตามองไม่เห็นค่ะแต่เราสามารถรับรู้ได้ค่ะ น้องอาเฟสอ่านเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองค่ะ
เพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเหล่าเทพผู้ครอง เทพผู้ทรงอำนาจ เทพผู้ทรงเดชานุภาพของโลกอันมืดมนนี้ และต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในย่านฟ้าอากาศ เอเมนค่ะ
มันยังอยู่ที่นี่ณที่นี่ สวมตำแหน่งนั่งอยู่ตรงสวรรค์ชั้นสองนะคะโอเคตราบใดที่อาดัมถูก ปกคลุมด้วยพระสิริของพระเจ้านะเขาก็เป็นผู้อะไรปกครองและครอบครองอยู่และอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าอยู่ค่ะ แต่อะไรเขาทำบาปพระสิริที่ปกคลุมอยู่ก็หายต้อยค่ะเขาก็เลยกลับมาเป็นอะไรอาดัมมาเหมือนเดิมค่ะซาตานล่อลวงอาดัมให้ทานผลไม้รู้ดีรู้ชั่วค่ะนะหรือว่าผลไม้ต้องห้ามผ่านทางนางเอวาค่ะนางเอวาทานพี่น้องสังเกตนางเอวาทาน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางเอวาทานก่อนอาดัม นางเอวาจับมาทานไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนางเอวาก็ยื่นให้อาดัมอาดัมเห็นภรรยาทานไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เอ๊ะพระเจ้าโกหกเขาเลยจับมาซัดกินงวบ พระสิริหายเลยทำไมพระสิริหายเพราะว่าพระเจ้าประทานสิทธิอำนาจในการปกครองครอบครองให้อาดัมอาดัมเป็นกษัตริย์ปกครองโลกรวมถึงกาแล็กซี่ด้วยค่ะจักรวาลด้วยและสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง สอง สามด้วยค่ะตรงนี้ละ พระสิริหายต้อยเลย นะตรงนี้แหละค่ะ โอเคซาตานใช้นางเอวาเป็นเครื่องมือที่จะล่อลวงอาดัมให้ทานผลไม้ต้องห้ามเพื่ออะไรเพื่อจะให้อาดัมกลับไปเป็นดินเหมือนเดิมหรือไปกลับไปเป็นอาดามาดังเดิมค่ะกลับไปเป็นโลกหรือดินดังเดิม พี่น้องก็รู้ดินต่อหน้าที่จะถูกสร้าง ดินไม่มีสิทธิไม่มีอำนาจดินดิ้นไม่ได้ดินดินก็คือดินไม่มีอำนาจใดๆใช่ไหมอาดัมก็กลับไปเป็นดินเหมือนเดิมคือไปเป็นมนุษย์เนื้อหนังน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่สามค่ะข้อสิบแปดถึงข้อสิบเก้าค่ะเชิญค่ะ
ต้นหนามน้อยใหญ่จะงอกขึ้นมาบนแผ่นดิน และเจ้าจะกินพืชพันธุ์จากท้องทุ่ง เจ้าจะทำมาหากินอาบเหงื่อต่างน้ำ ตราบจนเจ้ากลับคืนสู่ดิน เพราะเรานำเจ้ามาจากดิน พระเจ้า เป็นธุลีเพราะเจ้าเป็นธุลีดิน และเจ้าจะกลับคืนสู่ธุลีดิน เอเมนค่ะ
ชัดไหมล่ะ ตรงนี้หลังจากทานอะไรผลไม้รู้ดีชั่วพระสิริหายกลับไปเป็นอะไร Earth ค่ะกลับไปเป็นดินหรืออาดามาดังเดิมตอนแรกถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็นมนุษย์ถูกสวมทับด้วยพระสิริใช่ไหมโอ้มีสิทธิอำนาจเข้าออกเข้าออกไปสวรรค์ชั้นคือปกครองจักรวาลกาแล็กซี่สวรรค์หนึ่งสองสามเข้าได้หมด นะถูกปกคลุมด้วยพระสิริ สุดท้ายอะไรพระสิริหายต้อยกลับไปเป็นอาดัมมาเหมือนเดิมค่ะอานาบะก็คือดินมนุษย์ที่ทำมาจากดินนะไม่มีสิทธิอำนาจอีกต่อไปหลังจากนั้นอาดัมก็อะไรซ่อนหน้าค่ะซ่อนหน้าจากพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ กลับไปเป็นดินแล้วไง ไม่มีสิทธิอำนาจอะไรต่อไปตรงนี้แหละค่ะทำให้เจ้าซาตานมีสิทธิอำนาจมากกว่าเดิมถึงสองเท่าค่ะสองเท่า นะ เพราะว่าอะไรรับตำแหน่งของอาดัมไปแล้วก็เอาของตัวเองกลับคืนมาด้วยเพราะหนึ่งมันเอาตำแหน่งของมันคืนสองมันถึงขั้น ขึ้นไปอยู่ในสวรรค์ชั้นที่สองได้และยังนั่งบัลลังก์อยู่เป็นกษัตริย์ปกครองหรือเป็นกษัตริย์อยู่ในโมหะความมืดนั่นเองนะคะและตำแหน่งอันที่หนึ่งคือเจ้า เป็นเจ้าครองโลกหรือเป็นกษัตริย์ปกครองโลกนะคะเขาได้ตำแหน่งตรงนี้จากมืออาดัมเองเอาไปจากมืออาดัมด้วยอะไรความเจ้าเล่ห์ของเขา นะหลังจากอาดัมได้ทำบาปแล้วเขาก็มีเจ้านายหรือผู้ปกครองคนใหม่ค่ะชื่อว่าลูซิเฟอร์ค่ะคือเจ้าซาตานนะคะมนุษย์ตกเป็นเหยื่อของเจ้าซาตานและมนุษย์ถูกเจ้าซาตานกลืนกินมันกลืนกินอะไรรู้ปะ เจ้าซาตานมันกลืนกินนะทางด้านอะไร <coughs> ความคิดกะ เจ้าซาตานมันกลืนกินทางด้านความคิดเรียกอีกทีคือระบบโลกค่ะมันกลืนกินระบบโลกและร่างกายของมนุษย์ก็ตกอะไรตกเข้าสู่ขบวนการแห่งความตายค่ะมนุษย์เริ่มมีอายุไขเข้าสู่ขบวนการแห่งความตายค่ะนะร่างกายเริ่มเกิดอายุไขค่ะ ที่จะต้องอะไรประสบความตายน้องเฟสอ่านปฐมกาลบทที่สามข้อสิบสี่ค่ะ
พระเจ้าพระยาเวห์จึงตรัสแก่งูนั้นว่า เพราะเจ้าได้ทำเช่นนี้เจ้าจึงถูกสาปแช่งหนักกว่าสัตว์ใช้งานทั้งสิ้น และ ทั้งปวง เจ้าจะเลื้อยไปด้วยท้องและเจ้าจะกินธุลีดินตราบชั่วชีวิตของเจ้าเอเมนค่ะ
ชัดไหมพระเจ้าสาปแช่งงูงูจะเลื้อยไปแล้วงูทานอะไรเป็นอาหารน้องเฟสตอบสิ
ดินค่ะ
เอเมนเห็นไหม พระเจ้าบอกว่าอะไรเจ้าจะกินธุลีดิน แล้วใครเป็นธุลีดินแล้วเรามนุษย์ไงเป็นธุลีดินเรานี่แหละโดนมันกินโดนมันกลืนกิน มันกินระบบโลกมันกลืนกินค่ะร่างกายเริ่มเกิดอายุไขแล้วใช่ไหมที่จะต้องประสบกับความตายใช่ไหมล่ะโอเคงูทานอะไรธุลีดินเป็นอาหารและมนุษย์ก็ถูกสร้างมาจากอะไร ธุลีดินโอ้โหจบเลยค่ะเราเป็นอาหารของมันโดยปริยายเลยค่ะอยู่ในปฐมกาลบทที่สองข้อเจ็ดกล่าวว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีรีดินทรงระบาย ลมปราณแห่งชีวิตเข้าทางจมูกและมนุษย์จึงเกิดเป็นจิตวิญญาณชัดไหมพี่น้องมนุษย์ถูกสร้างมาจากอะไรธุลีดินแล้วงูจะกินอะไรเป็นอาหารธุลีดินโอ้โห หนักเลยค่ะอาการหนักเลยค่ะมนุษย์ตกอยู่ในคำสาปแช่งค่ะมนุษย์ตกเป็นเหยื่ออะไรของเจ้าซาตานค่ะในสายตาของเจ้าซาตานมันเห็นมนุษย์เป็นเพียงเหยื่อค่ะหรือเรียกว่าเห็นมนุษย์เป็นอาหารของมันค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเปิดโอกาสให้กับซาตานหรือมารค่ะอย่าให้มันนะไม่ต้องมีพื้นที่เข้ามากินเราค่ะหรือครอบครองเราหรืออะไร มันจะอะไรมันเล่นงานทางความคิดของเรานั่นเองนะคะ มันจะมาครอบครองความคิดมันยึดครองระบบของโลกค่ะคือความคิดนั่นเองนะคะ ครั้งหนึ่งที่อาดัมทำผิดพลาดเขาถูกปลดออกจากสวนเอเดนของพระเจ้ากลับไปยังที่จุดเริ่มต้นค่ะคืออาดัมะ คือธุลีดินนั่นเอง ค่ะวันนี้จบแค่นี้ค่ะอย่าเปิดโอกาสให้กับมารอย่าเปิดประตูให้มันนะอย่างที่พี่เจนบอก ซาตานมันกลืนกินเราสังเกตมนุษย์ใช่ไหมร่างกายป่วยเป็นโรคมะเร็งก็มาจากไหนเจ้าซาตานวิญญาณชั่วนะเป็นมะเร็งเป็นทูมัวมนุษย์จะต้องป่วยมนุษย์เจ็บไข้ได้จนมนุษย์ประสบกับความตายเพราะอะไรมนุษย์กลับไปเป็นดินดังเดิม นะคืออาดัมมาแล้วเจ้างูร้ายนะมันกินอะไร ทานดินธุลีดินเป็นอาหารค่ะเพราะอะไรตรงนี้หมายความว่ามนุษย์ตกอยู่ในคำสาปแช่งค่ะนะเราอยู่ในพระเจ้าเราหลุดออกจากคำสาปแช่งนั้นเราอยู่ในพระองค์ค่ะเราไม่เป็นอาอาหารของเจ้าซาตานอีกต่อไปนะคะพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้จบแค่นี้ค่ะพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะพระเจ้าอวยพรน้องเฟสด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะน้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ